Side three. Side three. Side three. Oh. You know when you gave your love away, it opens your heart, everything is new, and you know time will always find a way to let your heart. Your love is everything you say. i whisper a word Promises you So let the tears go, they will flow away. For you, no know love will always let you. Through. ทำชีวิตที่มันยืดหยุ่นนะคะไม่ต้องตึงไปไม่ต้องหย่อนไปเล่นโยคะได้เต้นฮิปฮอปได้เต้นบีบอยได้ตีลังกาได้เล่นยินนาสติกได้ค่ะรวมทุกอย่างเลยให้ทำให้ชีวิตมันยืดหยุ่นอย่างเงี้ยอ๋อใช่โอเคโอเคพูดดีดีอะไรเล่าต,ตรงอย่างเงี้ยอ๋อโอเคนะกำลังสวยเลยโอเคหมายว่างไงสวยไม่ดู้ไม่ได้ฟังแต่ดูภาพอย่างเงียก็จบได้เลย แล้วใครมีเรื่องราวดีๆใครมีเรื่องราวดีๆนะคะส่งมาแชร์กันอย่างเงี้ยเหรอเอาไหมฮะเองเนี้ยเหรอคือให้เริ่มต้นใหม่ก็บอกให้เริ่มต้นใหม่หรือว่าวิปปั้นจให้ยังไงเนี่ยเออเอาเริ่มต้นใหม่เอาต่อเลยก็แหละเออเออเอาดิเออแอคชั่นทำชีวิตให้มันยืดหยุ่นนะคะ เนี่งห่งงซ้ำเอชทำชีวิตที่มันยืดหยุ่นนะคะตึงไปมันก็ไม่ดีหย่อนไปมันก็ไม่ดีมีความสุขกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะอย่าลืมนะคะมีเรื่องราวดีๆส่งมาแชร์กันในโยคะอินเลฟ a c e b o o k ค่ะนามาสเตปปิดเทป 1, นึ่งเทปส อย่าลืมนะคะว่าโยคะเล่นได้ทุกที่แม้แต่ในบ้านของเราเอง